เสียงนกมาฮ้อง เสียงกองเขา เขาสั่งมาเอ็นดูตั๋วเก่าบ่น้อย กึ๊ดเถิงความหลัง ฝังใจ๋เป๋นถ้อย มันง่อมจ้อยวอยเจ๋นลาม นั่งอิงเมื่อสาว แสนเหงาชอกช้ำ น้ำต๋าอาบแก้มยั่วปัง ความฮักแตกม้างขว้างละตังหลัง จุ่มในภวังค์ความตุ๊กข์โศกเศร้า น้องมานี่หาย ตั๋วใจ๋ลูกเต้า ค่ำมาก็เมาหาน้อง ลูกไห้กองหา น้ำต๋ายั่วซ่อง แม่บ่อยู่ห้องแล้วนา ปอบจูลูกน้อยผ้าเช็ดน้ำต๋า บ่เมินแม่มา ปี๋ใหม่เถิงนา โอ้ อยู่แก่ใจ๋ บ่มีแล้วค่า ขี้เก่าวันวาก่อนนั้น ลาลูกลาผัว ไปหนัวจู้จั้น น้องมาตัดก้อมสิ้นเปียง เอ็นดูลูกฮักไห้ บ่มีเสียงสะอื้นบนเตียงไห้หาแม่เจ้า เอาสุขใส่ตั๋ว ละผัวลูกเต้า ใค่พาใจ๋เอาแต่ตัก ฝูงหมู่สันสา คุณนาใฝ่ฮัก บ่ละขาดได้ลูกมัน เจ้าเป๋นคนแต๊ใหญ่ผ่อบ่หัน มาตัดสัมพันธ์บ่เหลือสักหน้อย ขอหื้อโจคดี อย่ามีต่ำก้อย จงสุขตึงวันค่ำเจ๊า อ้ายอยู่ตางหลัง เปปังนี้เล่า จะเลี้ยงลูกเต้าคนเดียว ไปดีเต๊อะน้อง อย่าข้องวายเหลียว ขอเจ้าเดินเตียวเอาดีตางหน้า เอาดีตางหน้า